กลับมาพบกับรายการคู่หูคู่Health by Samitivej ศรีนครินทร์กันต่อนะคะ
ค่ะเมื่อช่วงที่แล้วนะคะเราก็ได้รับฟังความคิดเห็นของท่านอื่นกันไปแล้วนะคะในหัวข้อที่ว่าระหว่างเพศชายหรือเพศหญิงเพศไหนที่จะมีปัจจัยเสี่ยงจะเป็นโรค กระเพาะปัสสาวะอักเสบเฉียบพลันได้มากกว่ากันค่ะ
ซึ่งความคิดเห็นคนส่วนใหญ่นะคะค่อนข้างจะหลากหลายเลยทีเดียวนะคะแต่ฟังดูแล้วก็น่าสนใจมากๆเลยนะคะและเพื่อให้แฟนๆของทางรายการนะคะได้รับข้อมูลที่ถูกต้องนะคะทางรายการก็ได้เชิญคุณหมอจากโรงพยาบาลสมิติเวชศรีนครินทร์มาตอบคำถามในเรื่องนี้ค่ะตอนนี้นะคะคุณหมอก็อยู่กับเราแล้วค่ะนายแพทย์วีระอัศวิศราภรณ์นะคะแพทย์หัวหน้าแผนกอายุรกรรมโรงพยาบาลสมิติเวชศรีนครินทร์ค่ะค่ะ
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะคุณหมอคะในชีวิตประจำวันสมัยนี้นะคะเราก็จะแบบทำงานกันเยอะแยะเพลิดเพลินมากเลยบางทีก็ติดการประชุมบางทีก็รถติดบ้างอะไรบ้างนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ทำให้ไม่สามารถที่จะปัสสาวะได้ทำให้ต้องมีการกลั้นปัสสาวะด้วยความจำเป็นนะคะหรืออย่างหลายท่านก็จะแบบดื่มน้ำน้อยเพราะว่าแบบขี้เกียจจังที่จะไปเข้าห้องน้ำบ่อยๆแบบกลั้นปัสสาวะก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยใช่ไหมคะอย่างนี้ก็บอกว่าแค่กลั้นปัสสาวะเฉยๆคงไม่เป็นอะไรอันนี้เท็จจริงแค่ไหนคะคุณหมอ
ก็มีส่วนจริงอยู่นะครับ เพราะว่าตัวเชื้อโรคที่อยู่ในกระเพาะปัสสาวะเนี่ยโดยธรรมชาติแล้วเนี่ยจะถูกขับออกโดยการปัสสาวะทิ้ง
ค่ะ
นะครับ 3-4 ชั่วโมงทีร่างกายเราก็จะขับทิ้งทีหนึ่ง
ค่ะ
อืม
ถ้าเรากลั้นปัสสาวะไว้นานๆเนี่ยเชื้อโรคในปัสสาวะเนี่ยมันจะแบ่งตัวมากขึ้น แล้วก็มีโอกาสติดเชื้อได้ง่ายขึ้น
อืม
อืมค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำก็คือควรจะต้องดื่มน้ำเยอะๆ คนที่ดื่มน้ำน้อยและกลั้นปัสสาวะนานๆ เป็นปัจจัยเสี่ยงสำคัญอย่างหนึ่งที่จะทำให้เกิดกระเพาะปัสสาวะอักเสบครับ
อืมแล้วกระเพาะปัสสาวะอักเสบนี่เกิดขึ้นจากอะไรอะคะคุณหมอ
โดยส่วนใหญ่เนี่ยเป็นการติดเชื้อแบคทีเรียนะครับ
ค่ะ
แต่ว่ามีการติดเชื้ออื่นๆร่วมด้วยได้นะครับ หรือว่ามีการติดเชื้อชนิดอื่นได้ แต่โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเป็นการติดเชื้อแบคทีเรีย แล้วก็เชื้อโรคนี่จะเข้ามาที่กระเพาะปัสสาวะเนี่ยจากด้านนอกผ่านทางท่อปัสสาวะ
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ แล้วก็เชื้อแบคทีเรียพวกนี้มันจะไปฝังตัวอยู่ที่ผนังของกระเพาะปัสสาวะนะครับ ถ้าเราดื่มน้ำน้อยหรือว่ากลั้นปัสสาวะนานๆ เชื้อโรคมันจะแบ่งตัวเยอะขึ้น และทำให้มีการอักเสบติดเชื้อเกิดขึ้น
อืมค่ะ
ค่ะ
คุณหมอคะแล้วอย่างการที่เราเข้าห้องน้ำอย่างเช่นตามปั๊มอะค่ะแล้วเราก็ไม่ทราบว่าก่อนหน้าเนี่ยจะมีผู้ติดเชื้ออยู่หรือเปล่าเราก็กลัวว่าจะแบบติดเชื้อนี้อะค่ะคุณหมออย่างงี้มันสามารถจะติดกันได้ไหมคะ
คำถามนี้เป็นคำถามที่ถูกถามบ่อยนะครับว่าห้องน้ำไม่สะอาดจะเป็นสาเหตุของการติดเชื้อได้หรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
เรามีข้อมูลน้อยมากที่จะบ่งบอกว่าห้องน้ำที่ไม่สะอาดที่เราไปใช้นั่นนะจะเป็นสาเหตุของการติดเชื้อนะครับ แต่ข้อมูลที่เรามีอยู่ก็คือการดูแลรักษาความสะอาด ตัวเราหลังการขับถ่ายต่างๆเนี่ย เป็นปัจจัยสำคัญในเรื่องของการติดเชื้อพวกนี้
ค่ะ
ครับ
อืมแล้วอย่างสายชำระอะคะ
ก็เหมือนกันครับสายชำระก็ไม่ใช่เป็นสาเหตุของการติดเชื้อในกลุ่มพวกนี้นะครับ
อืม ดีเนาะเราก็จะได้ดูแลตัวเอง
ครับผม
ค่ะ
ตอนแรกก็ไม่มั่นใจในการที่จะ
อืมกลัวว่าเวลาไปเข้าห้องน้ำที่แบบว่าไม่ค่อยสะอาดอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะกลัวว่าจะแบบว่าเป็นปัจจัยเสี่ยงทำให้เกิดโรคนี้ได้
เข้าห้องน้ำสาธารณะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะคุณหมอคะแล้วชายหรือหญิงคะที่มีโอกาสเสี่ยงเป็นโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบเฉียบพลันมากกว่ากันนะคะ
อย่างที่กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้นะครับว่าเชื้อโรคเนี่ยเข้าจากด้านนอกเข้ามาผ่านทางท่อปัสสาวะนะครับ
ค่ะ อืม
ท่อปัสสาวะของเพศหญิงเนี่ยจะสั้นกว่าของผู้ชายเพราะฉะนั้นเชื้อจะเข้าได้ง่ายมากง่ายกว่าหลายเท่านะครับนั่นจึงเป็นสาเหตุว่าทำไมผู้หญิงถึงมีการติดเชื้อทางเดินปัสสาวะได้ง่ายกว่านะครับ
ผู้ชาย
อืม
เพราะเชื้อเข้าจากด้านนอกและเข้าได้ง่ายกว่าและยิ่งถ้าผู้หญิงมีเรื่องของ การกลั้นปัสสาวะนะครับเชื้อโรคก็จะยิ่งเติบโตได้อย่างรวดเร็วเพราะฉะนั้นคำถามนี้ตอบได้เลยครับว่าผู้หญิงนะครับเป็นเพศที่มีการติดเชื้อของกระเพาะปัสสาวะอักเสบได้
ค่ะ อืม
ได้ง่ายกว่า
ง่ายกว่า
ค่ะแล้วปัจจัยหรือสาเหตุอะไรที่ทำให้เกิดโรคนี้อะค่ะ
อย่างแรกเลยนะครับที่กล่าวไว้ว่าถ้าเรากลั้นปัสสาวะนานๆนะครับก็จะทำให้มีโอกาสการติดเชื้อได้เพิ่มขึ้น
ค่ะ
นอกจากนั้นแล้วเนี่ยยังมีสาเหตุอื่นๆอีกเช่น เรื่องของเพศสัมพันธ์นะครับเพศสัมพันธ์นี่บางคนสงสัยว่าทำไมมีเพศสัมพันธ์เสร็จแล้วมีเรื่องของการติดเชื้อกระเพาะปัสสาวะอักเสบตามมานะครับบ่อยครั้งเหตุผลเพราะว่าเขาเชื่อว่าหลังมีเพศสัมพันธ์ในบางราย
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ
ท่อปัสสาวะจะบวมแล้วขับถ่ายปัสสาวะออกได้ไม่หมดมีปัสสาวะเหลือค้างอยู่ในกระเพาะปัสสาวะมากนะครับก็จะเป็นสาเหตุของการติดเชื้อ
เป็นได้ทั้งคุณผู้ชายและคุณผู้หญิงเหรอคะ
นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิง
เพศผู้หญิง
นะครับผู้หญิง ส่วนผู้ชายจะมีสาเหตุอื่นนะครับ
อืมค่ะ
แล้วนอกจากนั้นเนี่ยถ้าเกิดผู้หญิงมีเรื่องของนิ่วหรือมีความผิดปกติอะไรในระบบทางเดินปัสสาวะนะครับเช่นมีนิ่วอยู่มีก้อนเนื้อมีอะไรอยู่นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ก็จะมีโอกาสการติดเชื้อได้ง่ายขึ้น
อืม
นะครับ
อืม
อันนี้ขอแบบว่า insight นิดนึงนะคะพอดีว่าคุณหมอ บอกเรื่องเพศสัมพันธ์ก็เป็นปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดโรคนี้ได้ค่ะอย่างนี้ค่ะในเรื่องของ ท่าทางที่ปฏิบัติ การในการมีเพศสัมพันธ์ค่ะมีส่วนไหมคะอย่างเช่นบางท่าที่ทำให้มีการกระแทกในส่วนของกระเพาะปัสสาวะค่ะแล้วจะทำให้แบบเพศหญิงที่เขา
ไม่เกี่ยวเลยครับไม่เกี่ยวเลยครับเขาจากการศึกษามาไม่มีเรื่องของท่าทางเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับแต่ว่ามีการ
ไม่เกี่ยวใช่ไหมคะ อืมค่ะ
บ่งบอกความสัมพันธ์กันชัดเจนระหว่างการมีเพศสัมพันธ์กับการติดเชื้อของระบบทางเดินปัสสาวะ
อืม
อืมค่ะ
คุณหมอคะสีหรือกลิ่นของปัสสาวะแบบไหนที่บ่งบอกว่าเราเข้าข่ายการเป็น โรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบอะคะ
กลิ่นนี่บอกยากนะครับเพราะว่าบางคนบอกกลิ่นฉุนนะครับบางคนบอกเอ๊ะกลิ่นมันเปลี่ยนไปนะครับกลิ่นที่เปลี่ยนไปนี่อาจจะพอไหวนะครับกลิ่นฉุนนี่บอกยากเพราะว่าในปัสสาวะมันก็มียูเรียอยู่มันก็จะมีกลิ่นที่ฉุนอยู่แล้วนะครับและขึ้นอยู่กับว่าเราดื่มน้ำน้อยหรือมากด้วยงั้นกลิ่นนี้ผมถือว่าเป็นอะไรที่บอกยากแต่สีนี่มีประโยชน์
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับถ้ามีเลือดปนนะครับสีออกเหมือนน้ำล้างเนื้อบางคนบอกเลยว่ามีสีเหมือนน้ำล้างเนื้อหรือว่ามีลิ่มเลือดปนออกมา
เหมือนเลือด อ๋อค่ะ
อย่างนี้มันค่อนข้างชัดเจนว่ามันผิดปกติแน่ๆนะครับต้องรีบมาหาแพทย์นะครับเพราะว่านอกจากมีเรื่องของการติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะแล้วเนี่ยอาจจะมีสาเหตุอื่นได้ด้วย
อืม
นะครับเช่นมีนิ่วอยู่ที่ท่อไตหรือนิ่วที่กระเพาะปัสสาวะนะครับหรือมีเนื้องอกในทางเดินปัสสาวะก็จะ
อืม ค่ะ
ทำให้ มีเลือดปนออกมาในปัสสาวะได้ด้วยนะครับ
ค่ะแล้วอาการที่พอเราสังเกตจากตัวสีหรือกลิ่นอะไรอย่างงี้แล้วคะแล้วมันจะมีอีกอย่างหนึ่งอะค่ะคือเวลาฉี่เนี่ยจะเหมือนกับปัสสาวะไม่สุดอะไรอย่างงี้หรือเปล่าคะที่แบบ
ขัดขัด
อา
ขัด
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ
อาการหลักๆของ การติดเชื้อทางเดินปัสสาวะหรือกระเพาะปัสสาวะอักเสบนี่ก็คือเรื่องของปัสสาวะกระปิดกระปอย
อืม
ค่ะ
นะครับแล้วก็ปัสสาวะแสบขัด
เคยเป็นไงคะ
เหมือนกับว่าไม่สุด
เลยอยากจะถามคุณหมอว่าใช่ไหมอะไรอย่างงี้แต่ไม่เคยพบคุณหมอสักทีเพราะเราคิดว่าซื้อยามาทานเองมันก็หายได้แต่จริงๆนะคือเราเข้าใจว่าการดื่มน้ำเยอะๆมันจะเหมือนเป็นการขับปัสสาวะไงคะคุณหมอแต่ว่าไม่ได้ช่วยอะไรเลย
<chuckles> ใช่ ใช่ ครับผม ถ้ามีอาการแบบนี้เนี่ยดีที่สุดก็คือการพบแพทย์นะครับเพราะว่าถ้าเราซื้อยาทานเองหนึ่งก็คือถ้าเราทานไม่ครบขนาดอาจจะมี
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เชื้อดื้อยาเกิดขึ้นได้
อื
อืม
นะครับและปัจจุบัน
ม
ผมพบว่ามีเชื้อดื้อยาที่เราใช้กันอยู่ประจำเนี่ยมากขึ้น
ค่ะ
นะครับงั้นดีที่สุดคือพบแพทย์แล้วก็ให้แพทย์ตรวจวินิจฉัยให้แน่นอนก่อนว่าเป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบจริงหรือเปล่า
อืม
นะครับในบางรายผมอาจจะต้องส่งปัสสาวะเพาะเชื้อ
ค่ะ
ดูด้วยนะครับ
อย่างคุณผู้ชายก็มีสิทธิ์ที่จะเหมือนกับปัสสาวะขัดได้เหมือนคุณผู้หญิงใช่ไหมคะ
เป็นได้ครับผู้ชายก็พบได้แต่ว่าพบในสัดส่วนที่น้อยกว่าผู้หญิงเยอะนะครับแล้วก็
อืมค่ะ
ในผู้ชายนี่ถ้าเราตรวจพบว่ามีกระเพาะปัสสาวะอักเสบเพียงแค่ครั้งแรกเนี่ย
ค่ะ
ต้องทำการตรวจหาสาเหตุให้ชัดเจนนะครับเนื่องจากว่า
อืม
โอกาสที่ผู้ชายจะมีกระเพาะปัสสาวะอักเสบนั้นยากมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเจอปุ๊บเนี่ยต้องรีบหาสาเหตุอื่นๆ
ยากมากๆเลยใช่ไหม อืม
นะครับเช่นมีนิ่วหลบซ่อนอยู่ที่กระเพาะปัสสาวะไหมมีนิ่วอยู่ที่ไตไหมหาสาเหตุอื่นที่จะทำให้เกิดกระเพาะปัสสาวะอักเสบ นะครับ
อืมแสดงว่าถ้าเกิดคุณผู้ชายมีอาการนี้ต้องรีบมาพบคุณหมอ
ต้องรีบเช่นกันครับ
คุณผู้หญิงก็ห้ามซื้อยาทานเองนะคะ <chuckles>
ใช่ค่ะควรจะรีบมาพบแพทย์นะคะ
ค่ะ
ค่ะสำหรับเรื่องโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบเฉียบพลันนะคะยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้ค่ะช่วงหน้าจะเป็นอย่างไรนะคะอดใจรอสักครู่อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะคะเดี๋ยวกลับมาคุยกับคุณหมอต่อค่ะ
คือมีลูกชายคุณหมอเขาก็จะบอกว่าต้องตอนแรกที่ตั้งแต่แรกคลอดคุณหมอบอกพยายามเหมือนเปิดอวัยวะเพศเขานะเขาจะได้แบบไม่มีปัญหาเรื่องตรงนี้อะค่ะ
ใช่ครับ ก็เห็นด้วยนะครับถ้าเกิดเราทำด้วยมือก่อนในการเปิด
ค่ะ
หนังหุ้มปลายได้นะครับให้เขาปัสสาวะออกได้สะดวกตรงนั้นก็จะลดปัญหาในระยะยาวได้
อืม
อืมค่ะ
ค่ะ
นะครับอีกวิธีหนึ่งถ้าแพทย์เขาประเมินดูแล้วว่าไม่สามารถเปิดได้ด้วยมือได้จริงๆก็ต้องอาศัยการผ่าตัดช่วยนะครับ
อืม